สวัสดีครับผมจีเราได้ลงเกม Minecraft นะโอ้วันนี้เรามาเล่น mod เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหกจุดห้า ทุกคนอ่ะก็ บางคนอาจจะแบบไม่เคยเล่น mod นี้นะอย่างเช่นผมนะ พี จี อาร์ ยังไม่เคยเล่นเลยเฟิร์สเคยเล่นไหม mod นี้ ไม่อะผมอยู่กับพี่อาร์ อ๋อจริงเหรอเพื่อนบอกก็อยู่กับ พี จี อาร์ ก็จะไปเล่นได้ไงใช่ไหมเออผมก็ไม่เคยเล่นมาก่อนนะ mod นี้ มันคือ mod Forbidden นะ mod ต้องห้ามมันต้องห้ามยังไงเดี๋ยวมาลองดูกันดีครับภายในกล่องก็ บูดแบบ สองแบงสองแซงกันเต็มไปหมดเลย <laughs> นะมีอะไรกันบ้างก็มีไข่นะมีไข่พวกนี้อ่ามีไข่เสร็จก็มีพวกชุดอุปกรณ์อะไรพวกนี้นะเราจะมาลองอุปกรณ์ก่อนว่ามีอะไรให้เล่นกันบ้างนะนี่เลยหัวกะโหลกโอ้โหใส่แล้วเหมือนเขาควายเลยนะเป็นหัวกะโหลกนะแล้วก็ มีเสื้อด้วยนี่ใส่เสื้อแล้วเท่ขึ้นมานิดนึงนะใส่แล้วเท่ขึ้นมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จริงไหมเฟิร์นครับโอ้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกางเกงโอ้โหเป็นเท่ขึ้นมาเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ยเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยโอ้ว้าวรองเท้าโอ้โหตอนนี้กลายเป็นคนเท่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทุกคนว่าไหมเท่หรือเปล่าถ้าเท่ลืมกดไลค์พี จี อาร์ ด้วยนะครับอ่ะก็ อาวุธก็มี หลายแบบนะทุกคนเป็นดาบด้วยดิ ดาบเอ่อ Forbidden Sword นะ ก็ damage แรงอยู่นะ damage อยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด และความเร็วอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด ลองดูกันว่าถ้าเราฟันเจ้าแกะตัวนี้ ตายไปอย่าง easy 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 เลยทุกคน เอาละ ฟันเจ้าม้าอุ้ยฟันม้านี่อืดอยู่สองทีตาย โอเค ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะฮะแล้วก็มี กระทาด้วยนะทุกคนนี่ไง ปิ้ว จัดการมันวาฟเฟิลเงียบ เงียบไอ้ม้ามันหนีไปแล้ววาฟเฟิลจัดการมันโอ้ยโดนถีบมาไกลมากเลยแต่เดี๋ยวพี่จาจัดการเองปิ้ว โอ้โหเป็น skill ปล่อยพลังเวทที่รุนแรงมากเฟิลดู ปิ้วน้องวัวตายไปเลยครับทุกคน แรงมากเป็นกระทาที่แรงจริง นะแล้วก็มีเอ่อ Magic Orb นะ Magic เอ่อ Orb เป็นเหมือนกับ พลังงานเวทเลยทุกคนนี่ครับปล่อยเวทปิ้ว โอ้ไม่ตายวะปิ้วโอ้ไม่ตายขออีกทีดิอยากรู้ว่ามันตายเปล่า เอ้ยไปไปไหนโอ้โอ้ ตกมาตายนี่เองโอเคมาลองดูกับน้องไก่กันดูนะทุกคน ปิ้ว ปิ้วโอ้โหประมาณทีนึงน้องไก่ก็แตกซะแล้วนะผมจำไม่ได้แล้วไก่เนี่ยเลือดประมาณเท่าไหร่สี่ป่ะห้าป่ะประมาณนั้นนะ ก็มี Magic Orb แล้วก็มี King Orb ด้วยนะ King Orb นี่น่าจะ เป็นเวทที่เหมือนกันนะครับ เป็นเวทเหมือนกันนะครับ ปิ้ว อ่า ประมาณนี้เลย โอเค ก็หมดไปแล้วนะครับ ระหว่าง เวทอุปกรณ์นะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า ไข่พวกไข่ฟองพวกนี้มีอะไรกันบ้างนะ ผมเอาไข่ขาวมาก่อนแล้วกันนะ โอเค ไข่ขาวก็มี เอ่อ Forbidden Berserker โอ้ยโทษ Forbidden Berserker นี่โอ้เป็นโครงกระดูกคือขวานสองมือ ใส่ชุดด้วย โอ้ คนนี้น่าจะเป็นนักรบขวานเก่านะ เป็นนักรบบาบาเลียนเฮ้ย ไม่เอา โอเค ฝนหยุดตกแล้วนะคน มันน่ากลัวเกินไปผมไม่ชอบอะเนี่ยวันหนึ่งพระเจ้า จีอาร์ สิบสาม ที่เล่น mod ได้ทุก mod เนี่ย จะมาจัดการฉันเหรอ มันสายไปเล่านี่ไง ก็คือ มีโครงกระดูกที่เป็นขวาน ถือขวาน โอเค ต่อไปโครงกระดูกที่เป็นนักรบนะครับทุกคน โอ้ถึงถือโล่ถึงถือดาบเลย โอ้ my god อยากรู้มันมีชุดเดียวปะเนี่ย เอ้ย ไม่ใช่ดิ ไม่ถือ ถือ ถือหอกนะ ถือโล่ถือหอก Berserker ก็เป็นถือขวาน โอเค แล้วก็ อ่า เป็นโครงกระดูกที่ถือธนูหน้าไม้นะครับ นี่ โอ้โห อย่าเดินไปไกล ขี้เกียจ <laughs> เดินตาม อ่า อ่า นี่ครับ เป็นโครงกระดูก ถือหน้าไม้เลย อันตรายเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็โครงกระดูกที่เป็นโจรนะฮะ นี่เป็นนักฆ่านะ ดูครับ ใส่ฮูดเหมือนนักฆ่าเลยนะ โอ้โห ก็ใช้ได้อยู่ โอเค นี่เราไปดูต่อไปดีกว่า แต่ถ้าสมมุติว่าผมจะลองสู้มันได้ไหมเนี่ย <laughs> ให้ ถ้าสมมุติพี่ให้พี่ยาลองสู้ไหม แต่ขอโกงหน่อยได้ไหม ขอโกงหน่อยนะ มีแอปเปิลด้วย เอ่อ กินก่อน ไปสู้ไกลๆดีกว่า ไม่ไหว ไม่ไหววะ ไม่ไหว เอา ผมจะลองสู้กับ Berserker นะฮะ นี่ แล้วเดี๋ยวก็เอาโหมดพระเจ้าออก เป็น Survival พิว มา เอ้ย มาดิเฟิลฆ่ามัน ไม่ไงลุมฆ่ามันเลย เอ้ย มัน มันก็ไม่ได้เก่งนี่หว่าทุกคน โอ้ นึกว่าจะเก่ง มาดิ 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 โอ้ย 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 ข่าโครงกระดูกไปแล้ว มาต่อไปก็เป็นแก นี่แน่ ยิงเวทไปเลย เรามีทั้งเวท เฮ้ย assassin วิ่งไวมาก โอเฟิร์ระวัง โอเค แต่มันเลือดน้อยครับ โดนฟันไม่กี่ทีก็ตายแล้ว นี่ Berserker เหรอ โอ้ย assassin assassin นักดาบ นักดาบเหรอ โอเฟิร์ช่วยพี่เจียด้วย พี่เจียโดนล้ม โอ้ย มันเยอะ มันเยอะ ฟันแบบรวดเดียว ฟันแบบ ฟันแบบรวดเดียว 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 มาดี มา สองต่อสิบ มาดี สองต่อสิบ ก็ประมาณนี้นะทุกคน โอเค ต่อไป มาดูไข่ที่เหลือกันดีกว่า ว่าเป็นตัวอะไรกันบ้างนะฮะ อ่า เอาหมวดพระเจ้ากลับขึ้นมาก่อน โอเค ต่อไปเป็น อ่า เป็นเหมือนกับโครงกระดูกผีนะครับ เป็น เอ่อ ผู้ใช้เวทหรือเปล่าเนี่ยนะ คุณคุณเหมือนจะเป็นผู้ใช้เวทเลยนะ เราสามารถแบบเรียกชาวบงชาวบ้านมาเป็นหนูทดลองทดลองได้ไหมเนี่ยฮะ อยากรู้ว่ามันจะตียังไงนอกจากตีธรรมดาอะไรเงี้ยนะฮะ มันไม่ตี เอ้ย มันตีชาวบ้านด้วยครับ ดูครับ มันปล่อยเวทใส่ชาวบ้าน ชาวบ้านวิ่งหนีเร็ว ปิ้ว ปิ้ว ดูแล้วมันยิงแสงด้วย จะยิงวอฟเฟิลนะ แกหัวขาดนะบอกเลย ยิงหมารักฉันนะ ประมาณนี้ ต่อไปก็เป็น มอทิน โอ้โห เป็นเหมือนกับ หินลอยได้ หรือหัวกะโหลกลอยได้ ประมาณนี้แล้วกันนะ มันทำชาวบ้านหรือเปล่าเนี่ย ไม่ทำนะฮะ มันลอยเออเอออยู่น่าจะโจมตีผู้เล่น นี่ไงฟันทิ้งเลยทีเดียว แล้วก็ต่อไปน่าจะเป็นแบบพวกโหมดบอสแล้วนะ เฟิร์นนั่งเฉยๆดิ น่าจะเป็นแบบพวกบอสแล้วนะฮะ เป็น jungle golem มาดูกันว่าเป็นยังไง พิ้ว โอ้ โอ้ ทุกคน โอ้ my god โอ้โห โอ้ ชาวบ้านทีเดียวตายเลย โอ้โห ดูดิ อื้อหือ ดูครับ โอ้โห เท่มาก โอ้ สุดยอดเลย โอ้ ดูดิ ตบชาวบ้านเป็น ลูกกระเปียกเลย โอ้ สมมติผมใส่เวทใส่มานี่ โอ้ เวทก็ยังไม่ค่อยเข้านะทุกคน ดูดิ โอ้โห ดูดิ อื้อหือ เวทไม่เข้าเลย ฟันก็โอ้โห ไม่ค่อยตายด้วย จะให้ผมลองสู้ดูไหม ไอ้เจ้า เอ่อ jungle golem เนี่ย น่าสนใจนะ เดี๋ยวจะขอลองอีกอย่างหนึ่งนะ ว่ามันจะทำ damage ใส่หรือเปล่า เพราะว่าผมอยากรู้ว่า ถ้าหากยิงธนู โอ้ยยิงธนูไม่เข้าด้วยทุกคน ดูดิ ถ้าสมมติเราลองยิงไปที่ตามันล่ะเป็นไง Hello my friend นี่ไงยิงที่ตาก็ไม่เข้านะ ไอ้ jungle golem ตัวนี้มันอึดมากแล้วก็มันดูแข็งแกร่งดีนะ โอเค เราจะลองสู้กับมันดูนะครับ โดย อ่า <laughs> เราจะ เราจะแบบขี้โกงไหมทุกคน ผม ผมไม่อยากขี้โกงอ่ะ นี่ไงปลาหอก เฮ้ย ปลาหอกเข้าอยู่นะทุกคน ดูดิ เฮ้ย ได้อยู่ อ่า มีอีกอย่างหนึ่งที่รอ นี่ไง โล่ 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 อ่า โล่นะฮะ แล้วก็ยังมีหน้าไม้อยู่ หน้าไม้เข้าหรือเปล่า หน้าไม้ก็ไม่เข้า โอเค มา เดี๋ยวเราจะลอง สู้กับ jungle golem ดูนะ โดยใส่ชุดอะไรพวกนี้เลยครับ แล้วก็ ไปลองดูว่าผมจะสู้ได้หรือเปล่านะทุกคน เป็นกำลังใจให้พี่จีอาร์ด้วยนะครับ เอ่อ เดี๋ยวนะ Survival โอเค เอ้ย เดี๋ยวนะ มันถือสองมือไม่ได้เหรอ เออ มา อะไร อะไรเพื่อน อะไร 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 ฟัน ฟัน ฟันไปดิ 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 ปล่อยเวทไปด้วย ปล่อยเวทไปด้วยเอ้ย ปล่อยเวท มันเข้าอ่ะ ไอ้ jungle golem มัน มันเดินช้าครับทุกคน เอ้ย จะมืดแล้ว นี่แน่ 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 ไปไกลๆ โอ้โห ดูครับ กลางคืนแล้วตามันเขียวๆ ดูน่ากลัวเหมือนกัน นี่แหละ ฟัน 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 ฟันไปดิ ฟันไปดิ มันตีผมไม่ค่อยเข้าเลยครับ ดูครับ เลือดลดนิดเดียวเอง เลือดทองลดไปนิดเดียวเอง นี่ไง ฟันดิ อะไร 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 สู้มาดิ สู้ได้ เออ มาดิ รับโล่ เออ รับโล่ เออ รับโล่ ฟัน กระโดด กระโดดฟัน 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 โดดฟัน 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 ปล่อยเวท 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 อู้หู easy ทุกคน เอ่อ โอเค ปรับกลางวันแป๊บ ก็สู้กันดูเดือดอยู่นะทุกคน โอเค ต่อไปก็เดี๋ยวเราจะมาลองดูตัวที่เหลือกันดูนะครับ jungle golem นี่ตัวนี้เลย เราเพิ่งสู้ไปเมื่อกี้ แล้วก็ โอ้โห หัวไฟยักษ์ บอสมีหลายตัวมากเลย แต่เอาเป็นว่าผมขี้เกียจสู้แล้วกันนะฮะ ทั้ง golem ทั้งหัวไฟยักษ์ แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็น อ่า เป็น เอ่อ หัวกะโหลกที่เป็นพระราชาหัวกะโหลกนั่นเองทุกคนดูดิ โอ้โห บ้าบอ ถ้ามีสามบอสนี่ผมจะสู้ยังไงวะเนี่ยอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ อืม <laughs> ผมโหลด mod หนึ่งทิ้งไว้อยู่นะทุกคน ผมจะอยากลองมากเลยว่าถ้ามันเอามาสู้กับ mod เนี่ยจะสู้ได้หรือเปล่า ทุกคนว่าไง ทันจิโร่ ฉันเลือกนาย ทันนี่ครับ ผมเลือกทันจิโร่มาเลย ไหนสู้ดิ เอ้ยไม่ใช่ นี่ผิดตัว ทันจิโร่ เอาเดี๋ยว ทันจิโร่ผิด ผิดช่วง ทันจิโร่เป็นมอปลาย โอ้โดนโกเลมทุบดีอย่างเงี้ย ทันจิโร่บอก ช่วยด้วย ฉัน ฉันเป็นทันจิโร่มอปลาย ขอโทษ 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 เดี๋ยวเดี๋ยวไปนึงไปนึง ทันจิโร่ ทันจิโร่มอปลายจะไปสู้โกเลมได้ยังไงเนี่ยฮะ ดูดิ อือหือ มา ทันจิโร่ล่างนี้แหละ นี่ไง ทันจิโร่ วี เอส เอ่อ jungle golem โอ้โห ดูครับ skill รัวๆเลย ทันจิโร่ โอ้ยอือหือ jungle golem สู้ไม่ได้เลยทันจิโร่กระโดดฟันอย่างเดียวนี่ครับฟันอย่างเดียวอยู่ใต้เอ่อจักรแล้ jungle golem มาทันจิโร่หนึ่งกับทันจิโร่สอง ดูเดือดเลือดพล่าน กันมัน นะ นี่ตอนนี้ก็สู้กันอยู่นะทุกคนดูดิอ๋อนี่ไงทันจิโร่มปลายก็สู้นะครับ ทันจิโร่มปลายก็แบบว่า ผมก็ไม่ถอยครับทุกคนนี่ครับ แล้วก็ทันจิโร่ เอ่อ ดาบพิฆาตศูนย์ก็ฟันอยู่เหมือนกันเอาดิมาดิ มาดิ ลูกหลานทันจิโร่ยังไงอือหือ อือหือโหดเอาการเอาแล้วครับตอนนี้ลามไปถึงโกเลมหัวสมองแล้วโกเลมยักษ์โกเลมไฟที่เป็นสมองทันจิโร่ ไหวหรือเปล่าเป็นไงครับนี่ฟันหัวไปเลย เอาแล้วตอนนี้ <laughs> อย่างฮาเอาเอาทันจิโร่มา วี เอส กับเอ่อมอดต่างๆเอาดิอ่ะอ่ะสู้กัน ไป ให้ตายกันไปข้างหนึ่งเลยนี่ครับทันจิโร่ไปหาเรื่องกับ หัวกะโหลกคิงซะแล้วหัวกะโหลกคิงก็ไม่ทำอะไรทีนะครับทันจิโร่บอกฉันขอเล็งเจ้าหัวกะโหลกลอยได้นี่ก่อนนี่เดินมาไกลเลย เอาแล้วต่อไปจะมีเรื่องกับผึ้งอีกไหมเนี่ย <laughs> ตลกอ่ะทันจิโร่มีเรื่องไปทั่วเลยเอาไป ทันจิโร่แกเป็นอสูรใช่ไหมอ้าวเรียบร้อยโกเลมตัวหนึ่งตายไปเรียบร้อยนะครับทันจิโร่มาปลายชนะ แบบ easy ทันจิโร่ชนะแบบหัวกะโหลก easy อีกตัวหนึ่ง ผมอยากรู้มากเลยไอ้ คิงเนี่ยอ่ะจะสู้ไหมเอาละมาดิ ทันจิโร่บอกมาดิ เอาเลย Skeleton King อย่าไปยอมน่าจะให้ทันจิโร่ฟันอยู่ฝ่ายเดียวไม่ได้นะเพื่อน คิงบอกใครอ่ะไม่รู้จัก อ่ารู้ว่าผมต้องใช้ ไม้แข็งเขาวะ ไม้แข็ง ช่างเถอะแต่ว่าตอนนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคน <laughs> โอเคก็สนุกกันพอเป็นพิธีนะครับผมเอามอสมาเล่นกันมั่วๆซั่วๆอะไรอย่างนี้นะก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จี ไอ สาม แล้วก็ติดตามเรื่อยๆนะครับลงคลิปทุกอาทิตย์เลยนะเจอกันใหม่ครับสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย